จริงอ่ะอยากเห็นอ่ะ
เฮ้ย อยากเห็น BBC ใช่ไหมได้ได้
อยากเห็นของแกอ่ะ
เปิดมาเขียนว่าทอน้ำไทยอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้
แม่งเปิดอย่างนี้เลยเหรอ
เปิดมา เปิด เปิดมาปุ๊บเหมือนหัวเต่าออกจากกระดอง
เปิดโชว์ในดิสเลยครับ
แม่งทำพูดนะทำพูดนะอยากเห็นนะแอร์
อืม
อุ๊ฟ
เหมือนเต่าออกจากหัวออกจากกระดองอะ
ถึงไม่นิโก้เลยก็ BBC อยู่ละ
พอ เขาเรียกว่าไงพอออกมาเสร็จปุ๊บก็แบบ จ้องตาแบบว่าไงพี่ชาย
สวัสดีครับสวยอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไม่ได้ ปุ๊บแหมมันก็ต้องจ้องตาเจ้าของก่อนแบบพี่ชายอย่างเงี้ย สวัสดีครับพี่ชาย
มึงพูดอะไรวะกูไม่เข้าใจ
มึงรันสมองไม่ทันมีแต่พวกกูเนี่ยที่คุยกันรู้เรื่อง
กูเงียบเมื่อกี้คือกูนั่งคิดอยู่ว่าอะไรวะ
กูว่าสมองมึงอะถอดฮาร์ดดิสก์ออกแล้วใส่ SSD ได้แล้ว
ต้องเป็น M2 แล้วซาตานี่ไม่ไหวแล้ว
ชื่อสุด
อ๋อลงข้างล่างกูก็เดินหาไปดิสัตว์ทางลง
ไม่ต่างกัน
อุ้ยกระเป๋าสวย
คือมันหันหน้าไปทางนู้นกูนึกว่าเดินกลับขึ้นไปบนเมืองอะอ๋อเดินลงมาท่าเรือ
แพมไม่เอายา ไอ้มิกไม่เอายา
กูเก็บไปแล้ว
ไม่ใช่ไอ้ทันไม่เอายา
อ๋อโทษพี่
เออ ไป
นี่ไหน ลืมไปบูเกินติดบู sorry
ไป
ไปกันเถอะ เดี๋ยวเที่ยงคืน10ผมขอเวลาสัก5 นาทีนะ
แกแล้วว่าเราไปสองคนก็ได้รอมันให้มันเรียนรู้ว่าเกมมันก่อน
ใครเป็นโรคนี้มั่งโรคเหมือนผมอะ reload syndrome อะ
มันมีโลกนี้ด้วยอะ
นี่ไงกระสุนเหลือเท่าไหร่ไม่ได้เลยแม่งต้องโหลดก่อน
รีโหลดซินโดรม โอ้โห
แสบ เป็นแสบแค่น้อย
Weapons here.
แล้วก็เดินหมุน
เฮ้ยเลเซอร์ไอ้สัตว์ของดีก็มาดิวะ กูโคตรชอบเลยเลเซอร์เนี่ย
shotgun กับ laser tag
มันจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่มันจะมีผลกับพวกปืนกลอะเพราะว่ามันจะทำให้เป้ามันหุบ100%เลย
ง่าย เอ้า
ไปไหนกันอะไม่ไอ้นี่เหรอ
Nothing at the weather sorry ไอ้เหี้ยเอ้ยอัดหน้ากูอีกแล้ว เลื่อนเลย
ไอ้ด่านที่แจกปืนเลเซอร์นี่หายากนะ แต่ไอ้ด่านหลักที่จะมีให้ประจำก็คือด่านแรกอะ ที่ไอ้ถึงด่านที่มันต้องเอาโคล่าไปให้เจ้าของบ้านเพื่อให้มันเปิดประตูให้ ซอมบี้แม่งล้างโลกแล้วไอ้เหี้ยยังห่วงโค้กอีก
<laughs> ด่านแรกอะนะ
เออที่ต้องเอาโค้กเอาแพ็คขวดโค้กจากร้านสะดวกซื้อไปให้มันนะ
อืม
แล้วมันจะเปิดประตูไปต่อให้ ด่านแล้วมีเลเซอร์แจกร้านปืน
พลังแห่งขวดโค้กคือใจ
แต่ด่านอื่นหลังจากนี้หายากแล้ว มันโกงไปไงมันแบบ
มันมีอะไรขึ้นตรงนู้น
วิ่งวิ่งได้ตลอดแล้วเป้าก็หุบตลอดอะ
มันมีอะไรขึ้นตรงนู้นนะ สัญลักษณ์ตกใจอะ อ๋อ
โอ้โหไอสัตว์เปิดไอ้พ่อมึงออกมาดีเฮียโดนเลยกูเนี่ยสองนัดเลยโอ้โห
เฮีย
เย็ดเค surprise motherfucker กูโดนก่อนเลยสองที พี่การกูเฮ้ยมึงอะไรกับกูกันเนี่ยเฮ้ยไป
โอ้โห
หามกูมันหอมมันเหรอเลยใช่ไหม ช่วยกูด้วยกูจะตาย
ผมเห็นอะไรเต็มหน้าเลยเมื่อกี้
โอเคเดี๋ยวกูไปช่วยเองเลือดกูเต็มละ ไอ้เฮียแทงไปไหน
ตายแล้ว
ตายไปแล้ว มึงฝันอะไรอยู่เนี่ย
พระเอกมาช้าไปบอสโดนจัดการก่อนละ
เออตัวประกอบเล่นแทนพระเอกอะ
ถ้ามาทันได้ปราบบอสก็จะเป็นพระเอกนะถ้ามาไม่ทันก็ตัวประกอบ
โอ้ย โดนคอมอีกแล้ว
แพทเจอร์จัดการคุณ
คือเราน็อกไอ้นั่นก่อนให้มันหลุดจากการชาร์จก่อนก็ได้นะถ้าแบบ เรารู้ว่าเรา burst มันไม่ตายในเวลาสั้นๆนะ
คุณเหนียวเต็มหลังเลย เลือดติดหลัง
แอร์ใช้ยาแก้ปวดดิ
Well, this looks dangerous.
ปืน shotgun เฮ้ยปืนเนี้ยโกงไอเนี้ย ซูมได้ ซูมแล้วยิงแม่น 100%
นะเนี่ยว่าแช็กกี้11ผมนี่มันตึงจริง เที่ยงคืน10ยัง เดี๋ยวเที่ยงคืน10ผมขอเวลาสักครู่
Reloading เฮ้ยปืนล่อเฮ้ยระเบิดล่อระเบิดล่อมาเก็บกันเลยทุกคน มันมีให้ทุกคนเลยเว้ย ระเบิดล่อซอมบี้ยื้อได้นานอยู่นะเนี่ย ไม่มาเอาอ่ะ
ไงอยู่ไหน
เนี่ย มันมีให้สี่อันเลย อันเนี้ยโกงสุดในเกมละมันยื้อเวลาได้ถ้ามีสี่คนก็สี่เท่า
เอ้า แต่ผมว่าต้องปล่อยเป็นจังหวะมั้งไม่ใช่ทีเดียว
ใช่ก็ปล่อยทีละคน
เดี๋ยวกูปล่อยก่อน
ก็ยื้อได้เรื่อยๆ
เดี๋ยวกูขอปล่อยก่อน
ระหว่างนี้จะได้ยิงแทงค์อะเพราะเวลาหนีแทงค์แม่งมีปัญหาแบบตัวอื่นแล้วชอบมาตีอะ ตีสตันอะ แล้วแม่งเดินไม่ออก ไอ้อ้วนสวย
เอ้ยกูยิงนะเว้ยแต่ทำไมแจ็คกี้มัน ปืนเบาขนาดนั้นเลยเหรอ
มีระเบิดไฟตรงนี้นะ โดนซอมบี้ตี20โดนเพื่อนตี60
อืม
เนี่ยไอ้เหี้ยวิ่งผ่านแป๊บเดียวเลือด4-3เลย
เอ้า
อ้าวไอ้เหี้ย hunter ไม่เห็น ใครโดนอะไรวะ
เออเนี่ยเข้าห้องนี้พอดีเลยเดี๋ยวผมขอเวลาสักแป๊บหนึ่ง <laughs> งานผมเสร็จแล้วพี่
อืม
พอมันมางานแรกพี่ต้องรีบเคลียร์แล้วแหละ